สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกัน ในคลิปนี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย ตรงนี้การตัดขอบค่อนข้างจะชิดนะฮะชิดเส้นบังคับพิมพ์ โดยเฉพาะด้านขวาขององค์พระ เราเห็นเส้นบังคับพิมพ์ลางๆด้านซ้ายมองเห็นเส้นบังคับพิมพ์ได้มากกว่านะครับแต่ด้านบนมองไม่เห็น ที่ระบุว่าเป็นพระสมเด็จยุคปลายก็เนื่องจากดูการนั่งนะฮะจะเห็นหน้าแข้งซ้ายและก็พระบาทซ้ายชัดเจน ฐานสิงห์เล็กนะฮะหัวฐานเชิดขึ้นทั้งสองด้าน ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวามีการตัดเฉียงส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า นี่คือเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ องค์นี้มีการลงรักมาแต่ก่อน ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะฮะพระที่มีการลงรักมา หรือมีร่องรอยของรักที่ติดอยู่ในองค์พระ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากการลงรักในวัดระฆัง ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนนะฮะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ซึ่งคนโบราณได้คิดค้นวิธีรักษาเนื้อพระให้อยู่คงทนไปนานๆนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะฮะจำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็นอย่างชัดเจนก็คือเส้นซุ้มนะฮะ มีเส้นสายที่ขยุกขยิกมีการเซตตัว จากนั้นเรายังเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาบนผิวพระนะครับ สีขาวๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เห็นรอยแตก ซึ่งเป็นเรื่องปกติของพระที่ทำด้วยปูนนะครับ ด้านหลังนะฮะ องค์นี้เป็นพระหลังกระดานนะฮะ ด้านหลังก็มีรอยปูไตรอยหนอนด้น รอยปริ แล้วก็มีร่องรอยของเศษลักที่ยังเกาะติดอยู่นะครับ มาดูด้านข้างนะฮะ ภาพซ้ายมือ เราเห็นขอบที่มีรอยปริรอยแยก แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ ด้านในนะฮะ พื้นคูหาจะต่ำกว่าด้านนอก สังเกตเห็นชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็องค์พระก็ กดพิมพ์ค่อนข้างจะลึกนะฮะ พระเกศห่อแกะห่อนช้อยนะฮะ แล้วก็ พาดซุ้มออกไป นี่เป็นฝีมือของช่างชั้นครูนะครับ หน้าอกหรือพระอุระก็นูนเด่นนะฮะ หน้าท้องก็ลาดลงมาจะลดวงแขนนะครับ เราเห็นพระบาทซ้ายนะ เห็นเส้นชายจีวรชัดเจน ฐานสิงห์เล็กนะฮะ ฐานล่างสุดมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว มาดูด้านนี้นะฮะ ด้านขวาของ ท่านนะฮะ ขอบก็มีรอยปริรอยแยกเช่นเดียวกันนะฮะ เรายังเห็นก้อนมวลสารเป็นก้อนๆนะฮะ ที่ปรากฏอยู่ตรงขอบ ด้านในนะฮะ เริ่มจากพระเกศก็อ่อนช้อยพาดซุ้มออกไปนะครับ พระอุระนูนเด่น ศอกแขนลึก การวางแขนงดงามนะครับ เห็นเส้นชายจีวรตรงนี้ เราเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับ ฐานสิงห์เล็กคม ฐานล่าง มีร่องรอยของการยุบตัว มีลักเก่าที่ยังติดอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง ถ่ายด้านหลังนะฮะ สังเกตว่าในเนื้อพระนะฮะ จะมีมวลสารซ่อนอยู่ มีสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา มีเศษลักเศษถ่าน นะฮะ มีจุดดำจุดแดง ปรากฏให้เห็น มีรอยแตก มีร่องรอยของลักเก่า แต่ปูนงอกขึ้นมาทับไว้ มีดินกำแพงนะฮะ เนื้อจริงๆออกออกเป็นสีขาวอมเหลืองอมน้ำตาลนะครับ ภาพนี้เป็นภาพซอกแขนด้านซ้ายนะฮะ เราจะเห็นแผ่นลักติดอยู่ตรงซอกแขนนะครับ แล้วก็เห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมา ตรงพื้นคูหาเราเห็นก้อนมวลสารตรงนี้นะครับ เห็นดินกำแพง บริเวณส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ ก็เห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาชัดเจน ตรงนี้เป็นกลุ่มของรักนะฮะที่ยังหลุดไม่หมด แต่มีปูนงอกขึ้นมาทับไว้ เม็ดสีแดงของดินกำแพง มีรอยแตกมีเศษรักฝังติดอยู่ด้านใน มีคราบของปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นก้อนของ น่าจะเป็นมวลสารนะครับ มีรอยแตกรอบๆแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม เนื้อนะฮะ มีลักษณะแกร่งเหมือนหินอ่อน มีคราบของปูน ที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ตรงนี้เป็น ด้านล่างสุดนะฮะ ถ่ายให้เห็นถึงเศษลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ส่วนเนื้อหา นะฮะ เราจะเห็นมวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อพระ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดด้านซ้ายขององค์พระนะฮะ ภาพนี้เป็นหัวฐานด้านขวาขององค์พระ สังเกตว่าจะมีการตัดเฉียง ที่เราเห็นปูนงอกขึ้นมานะฮะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำ เป็น ร่อง ของการยุบตัวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ ฐานสิงห์นะฮะ มีความสูงนะ สังเกตความ ลาดเอียงในตำแหน่งนี้ เนื้อแกร่งเหมือนหินอ่อน ฐานสิงห์ ด้านขวา บริเวณรอบๆและทั้งล่างทั้งบนนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมา ให้เราเห็นอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นหัวเขาด้านขวานะฮะ เราเห็นก้อนมวลสารสำคัญก็คือสีเขียวตรงนี้นะฮะ เม็ดนี้เป็นเม็ดหยกนะฮะ สังเกตดูสี จะมีความใส ภาพนี้เป็น หัวเข่าด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ในส่วนที่ต่ำ ในส่วนที่ลาดเอียง จะเห็นปูนงอกขึ้นมาหนา วงแขนมีลักษณะมีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดสีเทานะฮะ เป็นหินเทา เป็นมวลสารสำคัญอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซอกแขนลึกนะฮะ กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ เราเห็นดินกำแพง เห็นเศษลักนะ เห็นเศษว่าน เห็นความแกร่งของเนื้อ เห็นการเซตตัวของเนื้อพระ ตรงนี้มีร่องสังกติด้วยนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงช่วงลำคอนะฮะ ถ่ายให้เห็นถึงเม็ดทองคำที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ก้อนมวลสารที่อยู่ตรงนี้นะครับ พระเกศนะฮะ ผ้าซุ้มออกไป สะเก็ดซุ้มตรงนี้มีลักษณะเป็นนูนนูนเป็นปมนะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพง พระพักตร์ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์นะฮะ ก็คือมีมวลสาร สีแดงตรงนี้มีจุดดำนะฮะ มีหินเทา กรวดเทา มีจุดสีขาวของผงพระพุทธคุณ เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ ปรับโฟกัสให้เห็นถึงพระเกศแล้วก็พื้นคูหานะฮะ พื้นคูหามีปูนงอกขึ้นมาอย่างชัดเจนนะ ดูผิวมีสูงมีต่ำนะครับ เส้นซุ้มนะฮะ เนื้อขาวใสแกร่งเหมือนหินอ่อนนะครับ นี่คือลักษณะของการเซตตัวของเนื้อพระ มีมวลสารซ่อนอยู่ข้างใน มีก้อนมวลสารตรงนี้นะฮะ บริเวณรอยแตกก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม เส้นสายมีการเซตตัวนะฮะ เนื้อหามองแล้วมีชีวิตชีวานะครับ หนึกนุ่มไม่แข็งกระด้าง ถ้าองค์ไหนเนื้อด้านๆนะแข็งกระด้างก็คิดไว้ก่อนเลยนะฮะว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จวัดระฆังความคมของแม่พิมพ์นะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นสังกติ คมชัดนะครับ ตรงนี้เป็นร่องตรงกลางนะครับ ซอกแขนลึกมากนะฮะ ในบริเวณที่ลาดเอียงก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นคราบ ด้านในสุดก็คือแผ่นลักนะครับ ที่ยังหลุดไม่หมด ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ เราเห็นลักษณะเป็นดินสีฟ้าตรงนี้นะครับเป็นมวลสาร วงแขนวางงดงามนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติปรากฏให้เห็นชัดเจน ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็น รูปร่างของพระบาท มีเม็ดหยกอยู่ตรงนี้ เนื้อ มีความแกร่ง มีการตกผลึกมีการเซ็ตตัว มีความ หนึบนุ่มอยู่ในตัวนะครับ มองแล้วมีชีวิตชีวา ฐานล่างสุดก็เต็มไปด้วยมวลสารนะครับ ในส่วนที่ต่ำ ก็มีปูนงอกขึ้นมาตามร่องยุบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันครับ ตอนนี้เราอยู่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะซ่อนด้วยมวลสาร สีส้มสีแดงสีดำ เต็มไปหมด สีขาวของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะเป็นจุดจุดจุด เป็นกลุ่มๆนะครับ ตรงนี้เป็นเศษลักเก่า ตรงนี้ถือว่ามี มวลสารจัดจ้านนะครับ เม็ดทองคำก็เจอแล้ว หยกก็เจอแล้วนะครับ จุดดำจุดแดงนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะมีเยอะจริงๆ ดินสีเหลือง ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแข็งไซส์ตำแหน่งนี้นะครับ หยดน้ำยาลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็ขึ้นมางดงามนะฮะก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือ ปูนเปลือกหอย ถือว่าโอเคนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะ มาดูฝั่ง ขวาขององค์พระบ้างนะฮะ มาดูพื้นผิวนะฮะพื้นคูหา จะสังเกตเห็นผิวที่สูงมีความสูงความต่ำนะครับ ผิวที่ไม่ราบเรียบ ถ้าพระองค์ไหนนะฮะพื้นผิวเรียบตึง เส้นสายเรียบตรงไม่มีขยุกขยิก ก็ให้คิดว่า น่าจะเป็นพระใหม่ นะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จนะฮะ ต้องเน้นความเก่า เน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ส่วนเส้นสายพิมพ์ทรงตำหนิติ่งเซียน เป็นเรื่องรองลงมานะครับ เพราะว่าเส้นสายต่างๆตำหนิต่างๆที่เรา เคยเรียนรู้จากหนังสือเรียนรู้จาก พระของเซียนก็คือเขาเอาพระ ของเขามาชี้ตำหนินะฮะเพราะฉะนั้น พระสมเด็จจะมีตำหนิเฉพาะองค์นะครับ ไม่มีทางที่จะเหมือนกัน สมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามนะครับเส้นสายสมบูรณ์ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ จำลองแม่พิมพ์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ